สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลส่อเสียลุยดิอาสให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง หลังตัวแทนทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นเจรจากันแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนาหูกับทางด้านของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง หลังมีรายงานว่าในตอนนี้ทีมจ่าฝูงลีกเออิงฝรั่งเศสทีมนี้กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของลุยดิอาสปีกความเร็วสูงของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิด และมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลมาให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อให้ยอมปล่อยตัวลุยดิอาสออกจากทีมให้กับทีมของพวกเขาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยสื่อที่ออกมาให้ข่าวในเรื่องนี้ก็คือฟุตเมอร์คอโตสื่อชื่อดังในฝรั่งเศส โดยพวกเขาได้ออกมาอ้างว่า ในตอนนี้ตัวแทนของลุยดิอาสอย่างราอูล ปาอิดดาคอสตากำลังเริ่มต้นทำหน้าที่ของเขาแล้ว หลังมีคำยืนยัน ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวแทนของลุยดิอาสนั้นกำลังมีการเจรจาพูดคุยกับสปอร์ติ้งอันเตโรเฮนริเกซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของเปแอสเช โดยการพูดคุยของพวกเขานั้นคือการหาจุดเชื่อมโยง และโอกาสในการพาตัวลุยดิอาสออกจากลิเวอร์พูลให้ย้ายมาค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และข่าวดังกล่าวนี้ก็สามารถยืนยันได้ว่าลุยดิอาสกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นมันไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้ว โดยพอท่านข่าวออนไลน์รายนี้ยังกล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่าหลุยส์กัมโปสที่ปรึกษาของสโมสรเปแอสเชนั้นค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะสามารถพาตัวลุยดิอาสให้ย้ายมาค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงได้อย่างแน่นอน เขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่มีความสามารถและมีความเร็วที่สูงมาก ทักษะการเลี้ยงบอลของเขานั้นก็ยอดเยี่ยม ดังนั้นหลุยส์ดิอาสจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมสำหรับการย้ายเข้ามาแทนที่ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่กำลังจะลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยในตอนนี้หลุยส์ดิอาสเหลือสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2027 ซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากกับการที่จะเก็บนักเตะชาวโคลอมเบียรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไป แม้ว่าในตอนนี้ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นจะยกให้หลุยส์ดิอาสเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่จะต้องคว้าตัวไปร่วมทีม ให้ได้แต่ก็เชื่อได้ว่าการที่ลิเวอร์พูลมีอำนาจต่อรองที่สูงมากๆ แบบนี้หากปารีสแซงต์แชร์กแมงอยากได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมจริงๆแล้ว หลักก็พวกเขาอาจจำเป็นจะต้องทุ่มเงินค่าตัวในระดับที่สูงมากๆ และน่าจะไม่ต่ำกว่า 80 ล้านปอนด์เลย ทีเดียว ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นจะกล้ามากแค่ไหนในการทุ่มเงินค่าตัวเพื่อที่จะคว้าตัวลูดิอาสไปร่วมทัพแล้ว เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าลูดิอาสควรมีค่าตัวที่เท่าไหร่สำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ จอห์นบาร์นเชื่อว่ามาร์คเกฮิเหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอห์นบาร์นอดีตไอคอนคนดังของลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยเชื่อว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นคือจุดหมายปลายทางที่ดีกว่าสำหรับการย้ายทีมของมาร์คเกฮิกองหลังตัวเก่ง จากสโมสรคริสตัลพาเลสพร้อมบอกว่านักเตะรายนี้ไม่ควรที่จะคิดเยอะเพราะลิเวอร์พูลนั้นเหมาะสมกับตัวของเขามากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนและเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดอย่างแน่นอนถ้าหากได้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูล โดยมาร์คเกฮิกองหลังวัย 23 ปีรายนี้ลงเล่นให้กับคริสตัลพาเลสไปแล้วเกือบ 100 นัด ในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายออกจากเชลซีและได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นด้วยการถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้และในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว 9 นัดด้วยกันซึ่งนั่นสามารถการันตีได้ว่านักเตะรายนี้กำลังมีอนาคตที่สดใสเป็นอย่างมากแน่อนว่ามาร์คเกฮิมีคุณภาพโดยรวมที่ชัดเจนมาก และการที่ลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยง กับตัวเขาเมื่อเร็วๆนี้ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องและการที่โจเอลมาติปกำลังจะอำลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้ตอนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวกองหลังฝีเท้าดีรายนี้มาร่วมทัพโดยทางด้านของจอห์นบาร์นได้ออกมาอ้างว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมในการย้ายทีมของมาร์คเกฮิในช่วงซัมเมอร์นี้ผมเชื่อว่าการย้ายทีมของมาร์คเกฮิจะเกิดขึ้นจริงในช่วงซัมเมอร์นี้เขาเป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษ ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในเวลานี้และเขาเป็นกัปตันทีมคริสตัลพาเลสที่มีอายุน้อยที่สุดแต่ผมเชื่อว่าอนาคตของมาร์คเกฮินั้นจะดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ถ้าหากตัวของเขานั้นได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่กว่าและดีกว่าคริสตัลพาเลสผมมองว่าในตอนนี้มาร์คเกฮิคือหนึ่งใน5กองหลังที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในเวลานี้เขาเหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนและผมก็สนับสนุนให้ตัวของเขานั้นย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาจะพบกับอนาคตที่สดใสที่นี่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสำหรับตัวของเขาเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นแนวรับที่ดีที่สุดในโลกที่นี่และเขาจะกลายเป็นอนาคตในระยะยาวของลิเวอร์พูลในตอนนี้ทั้งเวอร์จิลฟานไดมีอายุมากแล้ว ในขณะที่โจเอลมาติปนั้นกำลังจะลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งผมมองว่ามาร์คเกฮิจะเป็นกำลังสำคัญใน ห้อกับลิเวอร์พูลและเป็นผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยผมไม่รู้หรอกว่าหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ในการคว้าตัวมาร์คเกฮิเข้าสู่ทีมแต่ผมก็อยากแนะนำไปยังผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลว่าควรที่จะจริงจังกับการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้เพราะเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากจริงๆและผมก็ไม่อยากให้นักเตะที่ดีแบบนี้ย้ายไปค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจอห์นบาร์นกล่าวทิ้งท้าย ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าฮิลและเอ็ดเวิร์ดยกให้จามาลมูเซียล่าคือดินการย้ายทีมอันดับหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จให้ได้หลังจากที่เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ได้มีข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนั่นก็คือการแต่งตั้งให้ริชาร์ดฮิลเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ของสโมสรเมื่อวันพุธที่ผ่านซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นมีบุคลากรที่พร้อมหมดแล้วสำหรับการเตรียมไล่ล่าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของนิลโจนักข่าวสายบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลได้แท็กทีมร่วมมือกันเพื่อที่จะทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนั่นก็คือการพยายามคว้าตัวจามาลมูเซียล่ากองหน้าจากบาเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้ทราบข้อมูลที่น่าสนใจแล้วว่าในตอนนี้จามาลมูเซียล่านั้นไม่มีความคิดที่อยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกเท่าไรนักและกำลังมองหาโอกาสที่จะได้ย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยนีลโจนยังยืนยันต่อไปว่าในตอนนี้ทางด้านของตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นการเจรจาไปบางส่วนแล้วกับทางด้านของจามาลมูเซียล่าเรียบร้อยแล้วนั่นก็เพราะว่าทั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลต้องการที่จะคว้าตัวจามาลมูเซียล่าเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและพวกเขาทั้งสองคนก็มองว่าดินนี้จะต้องไม่ทำพลาดโดยเด็ดขาดเพราะถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่นักเตะอย่างจามาลมูเซียล่าจะมีชื่ออยู่ในตลาดซื้อขายแต่ถึงอย่างนั้น ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้น ก็ยืนยันว่าทีมของพวกเขานั้นจะใช้ความพยายามอย่างเต็ม ที่ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับจามาลมูเซียล่าให้ได้และบาเยิร์นมิวนิกก็คงจะโง่มากๆถ้าหากพวกเขาปล่อยตัวจามาลมูเซียล่าออกจากทีมไปและจากสายข่าววงในที่มีออกมาในตอนแรกนั้นระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ยกให้ดินการย้ายทีมของจามาลมูเซียล่านั้นเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของสโมสรที่จะต้องคว้าตัวเข้าสู่ทีมให้ได้ในยุคการบริหารงานของพวกเขาทั้งสองคนโดยตามรายงานอ้างว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไปเจรจาและเกลี้ยกล่อมทำให้บาเยิร์นมิวนิกยอมปล่อยตัวจามาลมูเซียล่าออกจากทีมไปได้แล้วหลักก็ค่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์เลยทีเดียวแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าการเจรจาพูดคุยของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลจะทำให้ลิเวอร์พูลได้ตา ว่านักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่ต่ำกว่าปกตินั่นก็เพราะว่าการเจรจาต่อรองซื้อขายนักเตะเป็นงานถนัดของพวกเขาทั้งสองคนแถมยังทำได้ดีเป็นอย่างมากอีกด้วย ดังนั้นต้องติดตามกันแบบห้ามกระพริบตากันไปเลยนะครับสำหรับดินการย้ายทีมของจามาลมูเซียล่าว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูล จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมตามที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกได้หรือไม่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ